อันซอกพ้อถุงสมบัติเก่าค่ะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งนำกันค่ะ <laughs> ป๊าด มึงดูล่ะ พี ซี ที พุ่นน่ะ ว่ามันหยังแน่บูพุ่นน่ะ ปื๊ด เอ้ยเบิ่งรุ่นกึกกึกกัน เพีย ซัมซุง อันนี้ สามจี เพีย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  โนเกีย เอ็น เจ็ดสอง ค่ะ รุ่นนั้นกล้องอัน สูตรลงยังเสียเห็นว่า <laughs> บี บี แบล็คเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ โอ้นี่โนเกีย เอ็กซ์ สอง นี่ยังเนี่ย เบย ยังบุญเนี่ย รุ่นไหนล่ะเนี่ย นี่ทู อันนี้ อีแท็ก นี่ก็ทู ทู ซุมนี้ยังบุญเนี่ย เบยรุ่นนี้ มันสิเป็นจั่งซี้ รุ่นละรุ่นเนี่ย ยังบ่ ซุมนี้บ่มีรุ่น นี่แท็ก ยังบุญเนี่ย ค่ะ อีกแสดงว่าซุมหนึ่งอยู่ถุงในบุญนี่ ซุม โมโตโรล่า ซุมอัน อัน อิหยังก่อนเนาะ โนเกียเจ็ดสามหนึ่งศูนย์อิหยังหั่นน่ะ รุ่นเก่ากว่านี้อีกน่ะ เบ้ย รุ่นนี้ รุ่นนี้ <laughs> มักรุ่นไหนค่ะ แลกใคร ค่ะ สมบัติ <laughs> ค่ะขนาดว่า